จะมาช่วยกู้เรือหรือว่าไงคะพี่
สหรัฐจะมาช่วย
ในส่วน
ทำหลายๆเรื่องเลย
ค่ะ
นะครับก็รอทางสหรัฐเขาตอบ คำขอร้องของเราไป
ค่ะ
นะครับ ก็หวังว่าจะได้ข่าวดี
คือเห็นว่าอาจจะเอาปืนเอาเป็นบางส่วนขึ้นมาก่อนอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ตอนนี้พี่เสนอไปหลายเรื่อง
อ่า ค่ะ
ก็ทั้งอาวุธท่านสหรัฐก็จะมาดู ศพที่คาดว่าอยู่ในเรือให้เราเลย
อ๋อ
เป็นสิ่งที่ดีเป็นข่าวดีของ
ค่ะ
ความเป็นความร่วมมือไทยสหรัฐที่จะดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์นะ
ค่ะ เพราะว่าเราสูญหายไป5 คนอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแล้วล่าสุดเห็นว่าเราต้องมีการประมูลใหม่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะพี่
อ๋อเรื่องประมูลชะลอไปก่อน
ชะลอไปก่อนก็คือให้ตรงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเรือสุโขทัยก็อาจจะไม่ได้ขึ้นมาทันปีนี้หรือเมษานี้
ครับ สุโขทัยขึ้นไม่ขึ้น ไม่สำคัญเท่ากับสิ่งที่พี่ใจร้อนคือเรื่องชีวิตลูกน้องที่อยู่ในเรือ
ก็คือเอาส่วนชิ้นส่วนเขามาก่อน
ใช่ เรื่องอัมพันธ์เรื่องอะไรถ้าสหรัฐเขาช่วยได้จบเนี่ยกองทัพเรือจะพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เงินที่เราขอรัฐบาลไป ถ้าสหรัฐช่วยแล้ว ไม่มีค่าใช้จ่ายเราจะคืนรัฐบาลเพื่อนำไปใช้ให้กับประชาชนไทยทำอย่างอื่นนะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นมีแนวโน้มว่าเรือหลวงสุโขทัยคือตัวเรือทั้งหมดเนี่ยในอนาคตอาจจะไม่ได้กู้ก็ได้
ยังไม่รู้ขอดูคำตอบ
ยัง ค่ะ
ถ้าสหรัฐช่วยเราครั้งนี้แล้วตอบโจทย์ได้ทุกครบทุกเรื่อง ก็อาจจะทิ้งไว้เพื่อให้เป็นอนุสรณ์สถาน
ใต้ทะเล
ใต้ทะเลให้เป็นอนุสรณ์สถานให้ใช้ในประโยชน์ด้านอื่นๆนะครับ
ประกาศ ค่ะ อย่างนี้ก็คือว่าสหรัฐเนี่ยจะเป็นคนที่ไข สาเหตุของเรืออับปางได้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้อง
อ่า
เขาจะลงไปถ่ายรูปให้เราทั้งหมดเลย
ค่ะแล้วก็เอามา
แล้วก็มาเทียบกับผลสอบสวนที่พลเรือเอกชลธิศทำไว้ปีก่อน
ค่ะ
นะครับ
ท่านห่วงไหมคะว่าแบบพอเปิดผลสอบสวนแล้วมาแล้วจะมีแรงกระเพื่อมเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะว่า
ผมเป็นคนทำงานตรงไปตรงมา
ค่ะ
ข้อมูลและแฟกต์มันจะตอบโจทย์เองนะ
อืม
ผมไม่มีเบื้องหน้าเบื้องหลังกับทุกเรื่อง
ค่ะ
เบื้องหน้าเบื้องหลังคือทำให้ประเทศไทยได้ประโยชน์สูงสุดคนไทย ได้ประโยชน์สูงสุดกองทัพเรือได้ประโยชน์สูงสุดนะครับ
เพราะว่า เพราะว่ากำลังพลที่รอดชีวิตเขาก็ให้ปากคำไว้แล้วอืม
ใช่โอเคนะครับเชิญทานข้าวนะขอบพระคุณที่มาทำข่าวนะ
ค่ะค่ะ โอเคขอบคุณค่ะ